กลับมาถึงเรื่องหลักของเราแหละ ก็คือว่ารถอ่ะ มันมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ Boston แบบฝนตกหนักมาก โอ้โห ฝนตกแบบฟ้าถล่มเลย แล้วก็วันรุ่งขึ้นนะคะ ก็คือแบบเปิดประตูรถออกมา มีน้ำขังอยู่ ขังอยู่ในยังจำได้อยู่เลย อยู่ในแบบ passenger seat ข้างหน้า ก็คือไม่ใช่ที่ขับอะเป็นคนคนนั่งอะแล้วก็น้ำท่วมตรงตรงพรมอะแล้วเราก็แบบ งง เฮ้ยน้ำมันเข้ามาได้ยังไงนะ เออแบบเป็นปริศนามาก แล้วก็คิดในใจ เอ๊ะหรือว่าเราลืมลืมปิดหน้าต่างหรือเปล่า แล้วก็ฝนก็เข้ามาอันนั้นนะคือสิ่งที่คิด ก็ไม่อะไร ก็อ่ะเอาเอาหวิดน้ำออก <laughs> แล้วก็แล้วก็กลายเป็นว่าขับขับอยู่อะอยู่ดีๆ เหมือนกับว่าตรงตรงหน้าจอตรงตรงหน้าปัดอะค่ะ มันแบบตึ๊ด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 เหมือนกับมันบอกว่ามันแบบเกิดอะไรขึ้นกับรถอะแล้วแบบเหมือนรถมันกำลังจะดับอะขับอยู่แล้วคือเหมือนกับรถมัน system มัน error อะไรสักอย่างคือแบบงงมากว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมแล้วก็โหงงมากงงมากไม่รู้จะทำยังไงดี แล้วเราก็แบบอยู่ Boston คนเดียวอะพ่อแม่ก็ไม่อยู่ไม่รู้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็ที่ที่คิดได้ค่ะอันแรกอะก็คือแบบก็เลยอ่าโทรโทรรถอะค่ะก็คือลากรถใช่ไหมลากรถไปที่แบบ Mercedes เขาเรียกว่า Mercedes-Benz of Boston มั้งชื่อประมาณเนี้ยจำไม่ได้ละเขาก็บอกว่าค่าตรวจ แปดร้อย ดอลตรวจ สี่ ชั่วโมง ตรวจละเอียดมากครูก็ แปดร้อย ดอล <laughs> ก็คือครูอ่ะกลับไปกลับไปที่ศูนย์ Mercedes Mercedes-Benz of Boston เขาคงงงอ่ะแบบเออแบบเออกลับมาแล้วก็บอกเขาว่าเออแบบ sorry <laughs> I ไม่ตรวจแล้ว I จะลากรถไปที่อื่น
เราเราเขายอมไหม
เขาก็ให้เออเขาก็ให้เออเขาก็เออจริงๆมีรูปได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
insert รูปคือถ่ายรูปไว้หมดเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นความทรงจำที่มันเหมือนกับว่าเออมันเป็นความทรงจำแบบอย่างรุนแรงอ่ะของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่รู้ว่ารถเป็นอะไรเอาไปศูนย์นู้นศูนย์นี้ศูนย์นั้นคือเอาไปสี่ศูนย์อ่ะจนผลสุดท้ายอ่ะไปเจอไปเจอศูนย์อันนึง local หน่อยแต่เหมือนกับว่าเขาเป็นศูนย์ที่ซ่อมรถยุโรปเขาก็บอกว่าคือเขาก็อธิบายให้ฟังนะซึ่งก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ไม่แน่ใจว่ามันเป็น fact ที่มันถูกต้องหรือเปล่าแต่คืออันนี้คือแบบคำสันนิษฐานเลยนะคะคำสันนิษฐานเลยว่าแบบเขาบอกว่าครูอะจอดรถอยู่ริมถนนใช่ไหมแล้วมันอยู่ใต้ต้นไม้แล้วพอใบไม้อะมันตกลงมาแล้วคือครูก็แบบขี้เกียจไงครูก็แบบไม่ได้แบบคอยกวาดหลังคารถอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าพอมันสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆอะมันเหมือนพวกเกสรพวกใบไม้มันก็ไปอุดเขาบอกว่าบนเหมือนกับบนเบนซ์อย่างเงี้ยรถเบนซ์ใช่ไหมคะเขาบอกว่าข้างบนอะมันจะมีที่ระบายน้ำที่น้ำมันจะไหลลงใช่ไหมแต่เขาบอกว่าพอมันมีอะไรไปอุดปุ๊บอะมันกลายเป็นว่าน้ำอะมันไม่ไหลลงมันกลายเป็นว่าน้ำมันไหลแล้วก็ไปเหมือนกับไปเข้าเครื่อง
อืม
แล้วเขาบอกว่าพื้นของรถเบนซ์อะมันมีอิเล็กทรอนิกส์เยอะมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดเลยที่พื้นเพราะฉะนั้นอะพอน้ำมันเขาบอกว่า water damage อะมันเป็นอะไรที่มันแบบมันรุนแรงอะรุนแรงมากสำหรับรถก็เลยก็เลยเหมือนกับว่ามันก็เลยทำให้รถรวนแล้วก็เหมือนก็มีชิ้นส่วนหนึ่งที่มันเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เอาเป็นว่ากว่าจะกว่ารถครูจะซ่อมเสร็จอะใช้เวลากี่เดือนแล้วนะสองเดือน เพราะว่าเปลี่ยนไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นบอกว่าซ่อมได้ก็ก็ทิ้งไว้ แล้วเราก็ยุ่งใช่ไหมเราก็ไม่ค่อยได้ขับรถอย่างเงี้ยก็ทิ้งเอาไว้อ้าวซ่อมไม่ได้สักทีอะทิ้งไว้เดือนนึงซ่อมไม่เสร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มันก็เป็นสิ่งที่แบบเหมือนกับมันต้องแก้ไขปัญหาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับรถ